ไปส่งน้องอาเบอร์เรียน summer วันแรก Take photo ください
อ่านไม่ออก
Extraordinary
พี่วันจะถามเราเลยน้องนีนเป้าหมายเดียวของในชีวิตคือการมีแฟน พูดออกมาว่าเกลียดมัน
No again นะ
เฮ้ยยิ่งกว่า acting coach
กินแล้วเหมือนเป็นดาราเลยเพื่อน
ไปเดี๋ยวนี้เลยแรงอธิษฐานจากคุณหนูโพ
หนึ่งทุ่มค่ะ เราเพิ่งกลับบ้าน คือพี่เอาไปจุ่มหนังของลูกมาปะ โอ้ยไม่ออก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ ก็วันนี้เราเปิดมาด้วยบนรถ เพราะว่าวันนี้เราจะไป
มศว
เย้จะไปส่งน้องอาเบอร์เรียน summer วันแรกกันนะคะ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ง่วง
อ่ะก็หลายๆคนอาจจะติดตามอาเบอร์มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ตอนนี้อาเบอร์อยู่มหนึ่งนะคะทุกคน ส่วนแองจี้นะคะ ไปทำอะไรคะ
ไปถ่ายรูปในโรงเรียน เฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะแวะไปกับอาเบอร์
อาเบอร์อายป้าพี่แองจี้ไปด้วยอะ
ไม่เขาไม่ได้เข้าโรงเรียนเขาเข้าโรงเรียนได้เก้าโมง
ไปค่ะ ไปเจอกันที่มศว
ภาษาอังกฤษ
เออเก่งมากอาเบอร์ดูงาน ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้เป็น Walk Week นะคะ
บิวมากบิวมาก
อาเบอร์อย่าเพิ่งไป ไปคนเดียวเลย โอ้ตัวนิดเดียวเองน้องเรา คนหนึ่งเขาตัวเบ้อเร่อเลยอะ
ไม่ได้มีมสี่ปะ
คืออยู่คนเดียวแหละ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเช้ามากเพิ่งแบบ ยังไม่เจ็ดโมงครึ่งเลย คณะก็น่าจะยังไม่มีใครมาเดี๋ยวไป ซื้อชากินก่อน
ต้องตัดลงนะ
ตัดออกค่ะ
อุ้ยชอบตัวแน่ นี่ไปถ่ายยังไง
Take photo ください
อายわかります
ไอบินโชว์แม่ก็โอ๊ย
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่อยากได้
ถ้าผิดจีนี่จีนี่ทำไมคนเดียว
เจนนาซอยโอ ตอนนี้เราก็ลงมาเรียนวิชา Physio นะคะ Physio คืออะไรคะ
เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับ
แบบเหมือนเทอมที่แล้วเราเรียน gross ไปก็จะเป็นแบบว่าเรียนว่าอะไรอยู่ตรงไหนลักษณะยังไง แต่อันเนี้ยเราจะเรียนเป็นการทำงาน เช่น อะไรไปเลี้ยงอันไหนกระตุ้นอะไรยังไง ใช่ ซึ่งบางที่เขาจะเรียน gross กับ physio พร้อมกันแต่เราอะเรียนแยกเทอมคิดว่าอันไหนดีกว่าคะ
เออชอบ gross มากกว่า
หมายถึงว่าเรียนพร้อมกันหรือเรียนแยกกันดีกว่า
อ๋อ เรียนแยกกันดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันเยอะ
จริงค่ะ physio คือเยอะกว่า gross แบบหลายเท่ามากอะไรเงี้ยค่ะเขาจะคิดว่าเรากินเยอะป่ะเพื่อน แต่ว่าเราก็กินไม่ค่อยเยอะนะเพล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 โชว์ถุงหน่อย <laughs> อุ่นโชว์หน่อยอุ่น
ข้าวกองอำนวยการส่ง
ข้าวกองนะคะ
ฉันเกลียดหมอผู้ชายทุกคน ไอ้พวกตะกูจุฑาเทพมันหลอกลวงนั่น
ผมจะไปจากที่นี่เอง ผมจะไปแยกออก สุขสันต์วันเกิดครับ
จับมือไว้อย่าปล่อยแล้วก็กอด
ขึ้นมากอดกัน การหนักมาก ตีละครมาก น้องแลนขอคอนเทนต์หน่อยค่ะ อันนี้คือเป็นผักบุ้งลุยไฟป่ะ
ใช่
ผักบุ้งไฟแดง One week vlog vlog week ไฟ อาการหนักอ่ะ วันนี้เมนเข้าก็จะมาอธิบายแลบวันนี้กันนะคะ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อันนี้ นักวิทยาศาสตร์วินนี่กำลัง เซตเครื่อง
ดูสิเชื้อเขากระจอกมากเลยนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ คนนั้นจริงจังมาก ชาชา ถ่ายไหม ถ่ายทำไมอ่ะ คือโรคเยอะปะ
ฮะ
เชื้อเยอะปะสีสวยอ่ะ
จริงเหรอเชื้อเยอะขึ้นสีสวยเหรอ
ไม่รู้ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะว่าแลนเป็นโรคอะไรนะคะ
ตอนนี้กำลังดูว่า ใช่ครับกำลังดูว่าตอนนี้เราป่วยเป็นโรคอะไร
แลนแลนติดเชื้อ Veillonella เอส พี พี เขาบอกมึงจะเป็นอะไรวะเพื่อน
หลังจากอ่านมานะครับ
โรคปริทัน
ตอนนี้คือสรุปได้ว่า
คุณเป็นมะเร็ง
อ่านไม่ออก เฮ้ย meningitis อะไรวะเนี่ย
โปลิโอโดนไผ่ถีบด้วยเพื่อน
เป็นทุกอย่าง
เพื่อนปลอดภัย
นี่ไง What does the test may have protective effect against P
เย้แกฟันแข็งแรงแล้วเพื่อน We are on the way home นะคะ
ที่นี่กลับด้วยเหรอ
เดี๋ยววันนี้เองจี้จะพาเบอร์กลับไปบ้านนะคะ
จะสอนวิธีการใช้ชีวิตกลับบ้านของให้อาเบอร์
ถูกต้อง
เป็นพันดูแปลกๆเนาะ ขอวิธีการกลับบ้าน
สวัสดีค่ะวันนี้วันอังคารนะคะ เอาไม่มีใครเข้ากล้องเลยใครอยากเป็นดารา
เราค่ะ
ก็เมื่อกี้นะคะ เราก็เรียน oral bio ไปแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเรียน
พาโถ
patho คืออะไรคะ
พาโถคืออืมพยาธิสภาพของโรค
ใช่แบบว่า
แล้วก็ดูเซลล์ดูอะไร
อาการเซลล์ที่แบบไม่ค่อยปกติ เช่นเรา
ใช่ เช่น มึงเป็นต้น
มึงด้วยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ กูเป็นแบบเซลล์ normal ค่ะ
ไม่ normal นะคะคนนี้
เป็น extraordinary normal ค่ะ
extraordinary
อ๋อโอเคค่ะ extra
yeah extraordinary ไปเรียนกันจ้า
let's go
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ
วันนี้ชายหนุ่มกินอะไร
ครัวคุณไอเอาไม่ใช่ ครัวคุณต๋อยต๋อย
เย้มาสัมภาษณ์กันนะคะ วันนี้คุณกินอะไรเป็นข้าวกลางวันคะ
อะไร ไม่มีเสียงเหรอ
ไปหาไปหาคุณชายดีกว่า
อ๋อ คุณชาย
ที่วันจะถามอะไรวะคุณจะไม่แค่ตอบ
คุณสุรก็แค่ตอบ ชอบคู่สนทนาแบบไหน
ชอบคุณจะชอบคู่สนทนาแบบไหนข้อ A อะไรวะ
คนพูดมากกว่าปะ
คนตลกไม่ใช่หรอ
อ่ะอ่ะคนตลกอ่ะ
ไม่รู้จะไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อมมาใหม่ก่อน
<laughs>
แล้วก็ไม่ต้องมา มันบอกซ้อมแล้วก็ไม่ต้องมาหานะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
แฟนกันมากเพื่อนผมสีเดียวกันเลย เมื่อกี้ฉันหลุดอึนนะคะ
วันนี้นะคะเราจะไป Happy Birthday น้องหลิน
Happy birthday
รอบที่
สามล้านแปด
สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านกันนะคะ
คือ
แล้วไหนเค้ก
เธอนี่อยู่
เค้กอยู่นู่น หนูขอลายเซ็นได้ไหมคะ อย่าค่ะ พี่ถือเค้กอยู่ Happy birthday to you Happy birthday to you
ต่อเลยน้องลิน
ขอพรยัง อาการของคนทำเรียนแลบทัน หนึ่ง ตัวสั่น ตาแดง ตายเหอะมึงอะขนาดเนี้ย ทำอะไรอยู่คะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายเดียวของในชีวิตคือการมีแฟน
หาอันขายกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้อง
แปะไอจีหน่อยค่ะ
จริง คนแปลกก็คือคนไทยถูกต้อง
โอ้ยลำบากกู ชีวิตของคนแบตเสื่อมนะคะ ก็คือมามุงกันอยู่
อยากกิน กูก็ทานเทพมันก็หลอกลวงเจ้าป๊อปนั่นแหละ พูดออกมาว่าฟ้าเกลียดมันฟ้าเกลียดมันนะคะ พอเถอะ
คือนางเอกคนนี้เล่นได้ทุกเรื่องอะ
เขารู้แล้วว่าเราติดละครมาแล้วมาแล้ว
ช่องสามติดต่อได้นะคะ นี่ค่ะทาสแมว ไอขอเพลงที่เข้ากับตอนนี้หน่อยค่ะ อุ้ย No again again เอ้ยใช่เพลงนี้ปะวะ
ติดฝนติดฝน
ติดเธอไม่ไหว อุ้ยน้ำท่วมเพื่อนน้ำท่วม แต่เชือกรองเท้าหลุดอะ มีใครอยากเป็น Descendant of the Sun ปะ แกลองเชือกรองเท้าหลุดอะเดี๋ยวค่อยผูก
มาเรา
เฮ้ยจริงเหรอเอานึกว่านึกว่าแกจะถ่าย Descendant แกจะทำ Descendant of the Sun ให้ฉัน
วอล์กวีค่ะวอล์กวี
เสร็จแล้วค่ะ นึกว่าจะมียูชีจินมาผูกให้เราซะอีก
ถูกเองค่ะ
น้อยอ่ะ
อยู่
วันนี้รับประทานอะไรคะ
โมโม่ค่ะ
โหหรูมาก อันนี้ได้ค่าสปอนเซอร์ไหมคะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ต้องเข้าแล้วนะคะ ร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ
อากาศในเดือน
เมษา
เมษาที่ฝนตก
แต่ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนเดือนตุลา
ธันวา อย่างนี้
ธันวาปีนี้
ปีหน้า คือทุกคนแซวเราทุกคลิปจนคนเขาเข้าใจหมดแล้วว่ากูชอบลองคลิป แต่กูก็ชอบลองคลิปจริงๆ ถูกต้อง สงกรานต์นี้จะพยายามตัดคลิปนะคะ
โอ้ยฉันจะรอดูคลิปไหน
คลิปคอนเสิร์ตที่ไปมาเมื่อเดือนธันวา ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะ
present งาน
present งานวิชา
อะไรวะ
Neuro ค่ะ neuro neurology นะคะ
นิวโรค่ะ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มเรานะคะ
รหัสด้วยนะคะ
วันนี้จะมา present เรื่อง facial palsy versus Bell's palsy คืออะไรคะ
และเบ ล คือ
ติดตามใน
ติดตามใน vlog จอนอ
แต่เราไม่ได้ถ่ายเพราะเราเป็นคน present
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นเยอะมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ วันนี้ก็จะเป็นคลาส neuro คลาสสุดท้ายของเราแล้ว
เร็ว อ๋อใบบัวสวยมากเพื่อน
สวยมาก วันนี้ทุกคนสวยอะสวยมากเพื่อนเราเหมือนดาราหมดเลยอะวันนี้เป็นการแสดงนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามการแสดงของเรานะคะ
ใช่ คัด
แก้ปวดเป็นที่สุดท้ายเหรอคะเลิกลักเลิก
กำลังจะเริ่มเกินเวลาไม่พอแล้วค่ะ
นั่นดิ
อัมพาตครึ่งซีกด้านซ้ายหรือว่า hemiparesis ครับก็คือการที่ patient ของเราครับไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อลำตัวแขนและขาฝั่งซ้ายได้ครับ
วันนี้มึงเป็นแฟนกันมากกว่าเพื่อน กูจะเลือกคนไหนอ่ะ
โอเคครับ
ถ่ายภาพหมู่ค่ะ จบพอแล้วเพื่อนๆ อุ้ยภาพสุดท้ายค่ะยูโร
เหลือสอบค่ะ
ไอ้เฮ้ยยิ่งกว่า acting coach
อันนี้อันนี้เป็น vlog นะคะ เบื้องหลังงาน Dsat Open House
ร้อนก็ร้อน
ต่อไปเราจะไปถ่ายฉาก ฉากอะไรอะฉากเปิดประตูกันนะคะ
นี่น้องหน้าตาดีเต็มไปหมดเลย
น้องเขาไม่ใส่ชุดนี้สิ vlog week vlog week คนนี้เป็นนักแสดงไหมคะเนี่ย อันนี้อาหารกองนะคะ
อ๋อเหรอ
หรือพี่เป็นแผนกไหนเนี่ย
แผนกกินครับ
อุ้ยกินแล้วเหมือนเป็นดาราเลยเพื่อน
หล่อเลยอ่ะ
ออละเออออหล่อเลย แสดงได้เลยเพื่อน
ไม่มีอะไร
เมื่อนักแสดงของคุณควบตำแหน่งหลายตำแหน่งเกินไป เขาคุยอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
โอ้
ฮัลโหลค่ะทายว่านี่คืออะไร
ฉันว่าน่าจะเป็นยา
เฮ้ยแกปิดเดี๋ยวนี้เลยปิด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 
ล้อเล่นล้อเล่นฉันว่าน่าจะเป็นอะคริลิกนะเพื่อน
ถูกแล้วค่ะ
เอา
มึงอย่ามาถ่ายหยุดหยุดหยุดห้ามถ่ายค่ะห้ามถ่ายค่ะ
นักแสดงมากกูว่าคนนี้เป็นนักแสดงได้นะเพื่อน อันนี้คือทำอะไรคะ
หมันไส้วะ
อันนี้กล้องเบื้องหลังนะ โอ๊ยตายตายตายแลนมันอู
เอายัง
เอายัง เออจริงจังหน่อยครับ โอเค เริ่มเลยเพื่อนเย้เก่งมากเพื่อน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายเอ็กซเรย์กันนะคะ แต่ว่าจะถ่ายแป๊บเดียวเราจะเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้พกโทรศัพท์นะคะ เจอกันหลังถ่ายค่ะ โอ้โห ภาพแตกมาก
อุ้ยแต่สีสวยมากอะ
เราถ่ายใน iPad นะคะอันนี้
ขออินเทอร์เน็ตหน่อย
เปิดยูทูบเปิดแล้ว
ไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ก็คือ
ชื่ออะไรขออินเทอร์เน็ตเสียเพลค่ะ
อ๋อตอนนี้ไฟดับค่ะ ถ่ายไม่ได้
ใช่ค่ะ จริง ๆ เป็นแรงอธิษฐานจากคุณหนูเพลนะคะ
ถูกต้องทุกคนเราร้องขอ
พอไฟดับปุ๊บเพลบอกว่าเป็นคำอธิษฐานของมันเอง ได้นะงั้นเดี๋ยว
อันนี้คือ
อ่ะ
ผู้ป่วยควร
วันว่างๆ
ผู้ป่วยควรทำอย่างไรก่อนถ่ายเอ็กซเรย์คะ
ปล่อย
ต้องถอดหูค่ะแต่ว่าเพื่อนเราถอดแป๊บเดียวก็ตันแล้ว
นี่ไง
อุ้ยได้แล้วใบบัว
ใบบัวได้เสียหูไปแล้วค่ะ
เลิศไม่เป็นไรอดทนก่อน
เจ็บใช่ไหม
นิดหน่อย
สมน้ำหน้าใบบัว
อ่า
ดูมันดีดูมันดี
ไปเจาะมาได้ยังไงคะน้อง
ก็เพื่อนเราเท่อะตั้งนานแล้ว
ทำไมไม่ชวน อยากเจาะแฟดอ่ะ
ข้อสรุปนี้ก็คือเราไม่ได้เอ็กซเรย์นะคะ แต่คนนี้ได้เอ็กซเรย์นะคะ
อิชาเราได้ทำกับพี่บัวด้วย
เพราะว่า ไฟดับไปแล้วเราก็อยู่คิวหลังเราเลยไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้เรามาทำเพลงอยู่นะคะ เพราะพรุ่งนี้ต้องส่งเพลงเพลงคืออะไรคะ
อุ้ยมันจะหมดแล้วเพื่อน เออก็คือ อุ้นสั่งไดโนเสาร์ปีมาดิ
อันนี้ก็เป็น tray ที่เสร็จแล้วของอุ่นนะคะ
เหมือนต้องแก้คนขัดอย่างคนนี้ขัดเหรอ
เสร็จกี่โมง
คนยังไม่ได้ทำเลย
พี่โบ๊ทผ่านแล้วนี่
สีเหลืองไง อืม
เอาไว้ทำอะไรคะยกตัวอย่าง
ไม่ทำแล้วสีเหลือง
เอาไว้พิมพ์ปากคนไข้ที่ผิดด้านค่ะ
เหตุการณ์
อันนี้ฟันบน
เป็นอย่างนี้ไปหมดอ่ะ
กลับบ้านกันค่ะ ไหนอีก สภาพวันนี้มีแต่ห้องมืด ห้องมืดค่ะ อันนี้ฟ้ามืดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มค่ะ เราเพิ่งกลับบ้านกัน
นี่ค่ะคือกับใบบัว
และใบบัวค่ะ
สภาพเราแต่ละ
ไม่เป็นไรเพื่อนมันมืดแสงมันช่วยเรา ไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ห้องเอ็กซเรย์อีกแล้วนะคะ วันนี้คิดว่าวันนี้พวกเราจะได้ถ่ายไหมคะ
ได้อยู่แล้วแหละเพื่อน
ทุกคนทำเร็ว ทุกคนทำเร็วๆนะ
ขอร้องนะ
คิวเท่าไหร่คะ
สิบห้าจากสิบหก
ตอน ตอนนี้คิวแปดนะคะ
A few moments later.
ชัดปะเนี่ย
ครับถ่ายเอ็กซเรย์เสร็จแล้วค่ะ
สบายดีทุกคน
เราปลอดภัยดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอฟิล์มอบอยู่ค่ะ
อบ
สนุกไหมคะ
ก็ไม่แย่ค่ะ
ก็ดีนะอยู่นะคะ ต่อไปจะทำอะไรคะ เรียนพอ
อ่าใช่ค่ะเราจะไปทำแลบต่ออีกเออ
<gasps>
ส่งงานทุกคนสู้ๆนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาเรียนวิชา Pros นะคะ ก็คือ Pros แบบวิชาฟันปลอม ตอนนี้เราจะเป็น lab ซี ดี หรือว่า Complete Denture ก็คือฟันปลอมทางปาก ซึ่งวันนี้นะคะ ต้นคาบก็จะเป็น deadline กัน ส่งการเรียนฟันฟันหน้าที่เราไม่รู้เราจะผ่านไหม และก็ท้ายคาบจะเป็นการส่ง individual tray นะคะ ที่เพื่อนกรอกันเมื่อวาน มาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไร ค่ะเดี๋ยวต้นคาบเราจะ quiz กันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเริ่มส่งงาน แล้วเราก็จะมาทำงาน แล้วก็ส่งงานอีกรอบ คือจะบอกวันนี้เป็นวันที่แบบ สุดๆอ่ะ อาทิตย์นี้คือที่สุดของทั้งปีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มาถึงมาถ่ายตอนนี้เนาะ คือถ้าคลิปเราแบบมันดูขาดขาดเพราะว่า
เออ อุ้ยนี่คืออะไร
คลิปจ้ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีสตินะคะ คือเราแค่เอาชีวิตให้รอดก็ลำบากแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็รู้กันนะคะว่าวันนี้เราจะเป็นยังไง
ไปกันเลย
แต่เบลอะได้อยู่แล้วแหละ ฉันนะสิ
ได้อะไรหรือน่าเกลียดมาก
นี่นะคะ ที่เบลทำถึงซี่แรกแล้วนะ
มันมันยังนูนอยู่เลยใช่
แกถึงซี่สี่แล้วเหรอ ซี่สี่อย่างเดียวเหรอ สวยเพื่อน นึกว่านางฟ้า
คนทำหรือเปล่า
ฟัน ขอขอดูเทหน่อยได้ไหมคะ มันไม่เห็นนะเพื่อน มันไม่เงา อันนี้คือพี่เอาไปจุ่มถังหูรูมาปะ
คือแบบเป็นเป็นความสามารถพิเศษ
คือคนไข้เอาเข้าปากจะเป็นหวานๆเกล็ดน้ำตาลอะไรอย่างงี้ปะ
คือแบบบอก เราก่อนไม่ได้ ใช่ใช่ใช่เอาไปชุบน้ำตาล
ออกปากไปเลย
เออเอาไปชุบน้ำตาลอ่ะที่แบบผลไม้เคลือบน้ำตาล
เออ มันลื่นลงคอทำไงอะเพื่อน มันเงาเกินเดี๋ยวมันลงหลอดลมทำไงอะเพื่อน
เอาไปขัดที่ชั้นแปดอ่ะ
หุยความลับ
เฮ้ยแต่กู
รั่วไหล
เครื่องนั้นไม่ไม่เงาเท่า
พังเครื่องทิ้งนั้นทิ้งไปแล้ว
หุย
ว่าจะได้ใช้คนเดียว
หัวกอเราไม่ไม่เงาเท่า
โห
One eternity later.
โอ้ยไม่อยากกล้องสอนกล้องสอนกล้องปะอันนี้กล้องเบื้องหลังนะคะ มีอะไรจะพูดกับกล้องเบื้องหลังไหมคะ
ก็พูดว่าขอชื่นชม
แต่ไม่รู้จะได้ออนหรือเปล่านะคะ ถ่ายไปก่อน
ขอขอชื่นชมฝ่าย พี อาร์ ครับ
ค่ะ
แค่แค่นี้
มีคอนเทนต์อะไรบ้างคะฝ่าย พี อาร์
ดูดิ
ไม่ไม่กูไม่ได้อยู่
อันนี้กล้องเบื้องหลังกล้องเบื้องหลัง
กูไม่ได้อยู่
แอคจัด
แหมตัวเอง
ตัวเองไม่ไม่
คนนี้แอคจัด
act เลยตัวเองไม่ act เลย
มีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูคลิปที่เบื้องหลังบ้างคะ
ก็อย่าลืมมางาน Dsat Open House กันนะฮะยี่สิบสองมิถุนาที่ตึก
อ่ะยี่สิบสองมิถุนายน
สี่ร้อย ล้าน สี่ร้อย ล้านเลยนะ
เพราะ
อ่ะฮะ
เพราะ
คอร์รัปชันจริงๆ
เฮ้ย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 
แอร์
ไอ้ครับปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง โอ้ยหลาย